สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้ม WWE 2K22 นะบิ๊กแมตช์ของผู้หญิงอะเดอะควีนชาร์ลอตแฟร์เจอเอเจลีหูหุยแมตช์นี้ดีแมตช์ออกมาก่อนเลยเดอะควีนชาร์ลอตแฟร์ตัวแม่ของค่าย WWE คู่นี้น่าจะไม่เคยเจอกันมาก่อนแน่นอนมาวันนี้สารฝันก่อนดูในเกมก่อนเลย so ron, ต้องเรียกว่าตัวแม่ปัจจุบัน<ๆ>เจอกับ<ๆ>อดีตตัวแม่นะ<ๆ>ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ เอเจลีตัวตึงของหลีกดีว่าดีมากบ่อยเออรู้งานากออรนกรมการบอกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <c oughs> มายังไม่เสร็จถอดชุดคุมอ,อ่ เยี่ยมเลยนะจ๊ะหุ่นดีมากฮะชารลดและคู่ต่อสู้ฮะแอดจัดให้เลยนี่ เอเจลี่อดีแชมป์ด huh. ีว่าเป็นหวานใจของพี่เสียมพังนะ รักใครชอบใครคอมเมนต์มาได้นะรักชาร์ลอดแฟร์กดหนึ่งรักเอเจรีกดสองมาเริ่มเอเจรีจับบิดมาเสริมแรงดรอปคลิกอุยเปิดก่อนเลยเหรอแหมคิดถึงสังเวียนอดปัดทิ้ะทงะชาร์ลอดตบลมจับเวียงเข้าเทินบัคเก คว้าลมอะไปไหนเรามาแบ็กเบเกอร์เอ,รเอาล่าเลงสวยๆใส่ใสอินซอลทูเอนจูรี่มาต่อเนื่องไม่ต้องพักจิกหัวฟาดลงไปเอาล่าขึ้นเชือกอะคึกเลยกาะโดดบอดีสด้สเปกดหนึ่งสองได้แค่สองเอเจลีมาแบบคึกคักมาก ต้นแมตต์เออนี่ดีสนุกอดหักคอซะหน่อยเอ้ยชาลอตโดนอย่างเดียวเลยอะ่ะโอ้ยต่อยต่อยต่อยมาเน้นเน้นนี่เน้นเหรอมาตัวแม่ขอสอบอจับได้สะบัดท,ทิ้งโโอ้หเอ้ยเหนือกว่าเฉยเอ่ะเอเจลีโอ้ยเออน,นี่สนุกจริง มาขึ้นมานี่เลยเก่งนักอ่อแกแกเป็นแค่อดีตมาชั้นนี่ปัจจุบันโมไรย,ยะจับเจอเม่นซูเ็กซะหน่อยบวดหลังแล้วคุนมาซ้ำดิเออหายปวดยังมาต่อเนื่องจับวียงังไม่ลงหรอต่อยแล้วกันไม่ลงอีก ต่อยอีกต่อยคืนสิยะแม่เอเยอะกระชันเอาละนี่ถีบเลยทุบลงไปมาเล่นกับตัวแม่ต้องเจ็บหน่อยนี่นี่มาเป็นคอมโ,มโบจับซูเพกเอาละเป็นชาลอดพิกเกมได้เอาวิ่งมาเอเจลี่บิดสมอลแพ็กเก็ไม่โกรธจ้า เดี๋ยวลากมาก่อนขอใส่ท่าเน้นๆนนี่แหละท่าเน้นๆจับกดเอา้า <c oughs> ได้แค่สอกเมื่อกี้ตอนบิดมาก,กดเลยก็ได้นะเออเออช่างเถอะมานี่ไม่ตายแบ็กวิดอแมงมุมแม่ไม้ดำชาลอดโดนแมงมุมขยุม่มเอา รัโถโฮแก้ฮี่ตัวแม่จะแค่เพื่อแก้ได้หมดนี่ถีบเลยบิ๊กบูทไปกดบ้างเด้ได้แค่สองเวอเลยจ้าตัวแม่ก็เหวเป็นมานี่เลยจ้ะมากลางเวทีตรงขา มันต้องมีเหตุน้านพับขาเป็นเลขสี่สี่บวกสี่เป็นแปดฟิกเกอร์เอกเลกล็อกสะพานโค้งกดลงไปเลยยอมไหมเอเจลีแง่ขาออกต่อยหน้าให้หเอาไว้แรกทามไม่ตายกันคนละทีเตะพับนอก เวียงทิ้งเอาขึ้นมาไม่ต้องพักกันเลยใส่ต่อเนื่องต่อไปเป็นชุดโดนศอกชาลอดจับมาหักขานี่เล่นงานขาเอาตอนนี้เล่นงานหนมนมบิดคอหน่อยนวดคอ ับเส้นยืดสายโดนเตะน,นี่เป็นหมอไงมาเตะเขาหลังเลยยามางมานวดไม่ได้ขอเลยเอเจลีกระโดดอู้โดนเข่าดักรอบนี้อย่าทำซ้ำมวยปั้มเนี่ยเขาจับทางได้นี่โมมากตะก้านคอเลยค่ะไหนจับทางได้ไงทำไมโดนเอา นี่ไงจับได้แล้วมาเป็นชุดอุ้ยชาลอดเป๋เลยอะดึงแขนอืมเอาละใส่ท่าแล้วอะอ้ต่อยเออยางนี้ก็คือซูปเปอร์เพกนั่นเองเต็มเต็มโดนเต็มเหนียวปวดหัวเดอะควีน โดนจับกดหนึ่งสองุ้ยสองอเ,เอาละอุ้ยจะซ้ำมานี่เลยแบ็กวีโดแมงมุมขยุ่มหลังคาขยุ่มใายชาย,ายชายอมแพ้ครับโอ้โหกลับมาโหดเลยอะเอเจลี เอาชนะตัวแม่คนปัจจุบันได้เอาเรื่องอุ้ยยังโหอดอยู่อะเป็นไงล,ล่ะ